ควอดลิปส่ง Lipstick เพลงป๊อปบีทคึกโปรยเสน่ห์ความเท่สุดจึ้ง หลังทยอยปล่อยภาพทีเซอร์ลุคใหม่สุดจึ้งกระชากใจออกมาเรียกน้ำย่อย จนแฟนๆ ออกอาการใจเต้นรัวล่าสุด ควอดลิป ควอดลิป สี่สาวจาก เอ เค บี สี่สิบแปด Group Global Project ภายใต้การดูแลของทีมงานจากประเทศญี่ปุ่นจากบริษัทซูเปอร์บอลสมาชิกประกอบด้วย เฟนีจาก เจ เค ที สี่สิบแปด จาการ์ตา ฮินาจาก เอส เค อี สี่สิบแปด นาโกย่า โคจาก เอ็ม เอ็น แอล สี่สิบแปด มานิลา เฟมจาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด แบงคอก พร้อมสร้างสีสันวงการ เอเชีย pop scene กันต่อกับซิงเกิล Lipstick ในโปรเจกต์ Lip Series เพลงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในแบบฉบับหญิงสาวเจเนอเรชั่นใหม่แนวดนตรีป๊อปบีทสนุกชวนเต้นที่เพิ่มระดับความเท่ให้กับควอดลิปในสไตล์ girl crush สุดลงตัว โดย สี่ member ควอดลิปเล่าว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีแรกที่วงควอดลิปเริ่มต้นทำงานเพลงและกิจกรรมร่วมกันอย่างเป็นทางการ พวกเราเลยอยากมีอะไรพิเศษมาฝากแฟนๆ นั่นก็คือโปรเจกต์ Lip Series ค่ะ ซึ่งเพลงแรกหรือซีรีส์หนึ่งก็คือเพลง Lipstick ที่ปล่อยมาให้ฟังกันก่อนเพลงนี้จะนำเสนอความเป็นตัวเองที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงและค้นหาความอิสระ เป็นเพลงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ในแนวเพลงป๊อปเท่ๆ เป็นสไตล์ girl crush ถือว่าเป็นเพลงที่เท่ที่สุดนับตั้งแต่วงได้ปล่อยผลงานออกมาเลย ในส่วนของการ perform พวกเราก็จะมีท่าเต้นหลายท่าเลยที่ชวนให้ตื่นเต้นอยู่พอสมควร โดยเฉพาะท่าเต้นในท่อนคอรัส แต่เต้นตามกันได้ไม่ยากแน่นอนอยากให้ทุกคนจับตาดู และในส่วนของ เอ็ม วี ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน คือด้วยความที่คอนเซปต์หลักของควอดลิปจะเป็นกีฬา extreme sport ในเพลงนี้ เอ็ม วี ก็มีกีฬาสเก็ตบอร์ดเข้ามาด้วย ที่แสดงให้เห็นถึงความอิสระไม่เหมือนใครมานำเสนอใน เอ็ม วี ด้วยที่สำคัญเราได้ น้อง เอส ที สุกเกษม นักกีฬาโอลิมปิกชาวไทยที่อายุน้อยที่สุดและเหล่านักสเก็ตบอร์ด มาร่วมแสดงอีกด้วยทำให้นอกจากจะได้เห็น perform เท่ๆของพวกเธอแล้วยังมีความน่าตื่นเต้นความท้าทายของ เอ็ม วี เพิ่มขึ้นไปอีก บรรยากาศในวันถ่ายทำก็สนุกมากๆค่ะ ถึงแม้จะเป็นช่วงวันที่อากาศร้อน และในบางซีนก็ต้องถ่ายท่ามกลาง smoke ควันจำนวนมากเพื่อสร้างบรรยากาศให้ภาพดูสวยงามแต่ทุกคนก็เต็มที่กันมากๆค่ะ ซึ่งเรื่องราวใน เอ็ม วี จะเป็นอย่างไร อยากฝากให้ติดตามกัน คิว ยู เอ ดี แอล ไอ พี เอส ไทย ควอดลิป ญี่ปุ่น คูแอดดอริปุสุ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปสี่สมาชิกและยูนิตทั่วโลกชุดแรกของ เอ เค บี สี่สิบแปด Group พวกเธอเปิดตัวเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ด้วยซิงเกิลภาษาอังกฤษ Catch Me Kiss Me วงนี้ประกอบด้วยสมาชิกรายละหนึ่งคนจาก เอส เค อี สี่สิบแปด เจ เค ที สี่สิบแปด เอ็ม เอ็น แอล สี่สิบแปด และ บี แอล เอ ซี เค พี ไอ เอ็น เค สี่สิบแปด แม้ว่าวงนี้จะเป็นยูนิตทั่วโลก แต่พวกเธอก็มีฐานที่มั่นอยู่ในประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สอง พันยี่สิบสาม ในระหว่างคอนเสิร์ตจบการศึกษาของเชอปราง แบล็คพิงค์ สี่สิบแปด Departure ของ แบล็คพิงค์ สี่สิบแปด คิว ยู เอ ดี แอล ไอ พี เอส ได้รับการประกาศให้เป็นโปรเจกต์ยูนิตทั่วโลกชุดแรกของ เอ เค บี สี่สิบแปด Group คิว ยู เอ ดี แอล ไอ พี เอส เปิดเผยว่า พวกเขามุ่งเน้นไปที่หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีฐานที่ประเทศไทย และจะเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ เปิดตัวด้วยเพลง Cat Me Kiss Me เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ คิว ยู เอ ดี แอล ไอ พี เอส ได้ประกาศว่าวงจะเปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ด้วยซิงเกิลดิจิทัล Cat Me Kiss Me ซึ่งซิงเกิลดังกล่าวได้รับการเผยแพร่บนเว็บไซต์สตรีมมิ่งเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม ซึ่งถือเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของพวกเขา และมิวสิกวิดีโอได้รับการเผยแพร่ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม